ครับมื้อนี้เราก็สิ ได้ปลาบู่ครับ ปลาบู่ ปลาบู่โตใหญ่ครับสองตัวครับ คั่วแล้วนะครับ นี่ สิเอียบนึ่งนะครับพี่น้อง ต้นมะกรูดเนาะ สวนผักหลายครับ เทียมเราก็ตำเรียบร้อยแล้ว ได้ครับ ก็เอียบแล้วนะครับ โอ้เอียบแล้วเรียบร้อย พร้อมนึ่งครับ อันนี้ก็ คั่วช่อนนะครับ ช่อนนะครับ ช่อนเล็ก บ่เล็กนะครับช่อน พอดีต้มยำแล้วก็หั่นแบบนี้ครับ หั่นให้มันเป็นแผ่นนะครับ แบบบ่สับเป็นกลมๆแล้วครับเป็นแบบแล่ครับแผ่ซะก่อนครับ แบบโต๊ะจีนครับ เอาจัดไปพี่น้อง
ที่เรารู้คืออะไรก็ลูก
ต้องแล้วครับ
เดียว มีงอลิ้นด้วยนะฮะ วิธีการก็คือ
ตอนมันสิงามครับตอนมันสิเป็นตอนๆคือจั่งเฮากินอยู่หม้อไฟ
ผักซีลูกผักซีนะเป็นไง
สูตรนี้เลยว่า
ชีหรือเปล่า นั่นแหละโขลกลูกผักชีพริกไทยอย่าง
ใส่ผักติ้วครับนะครับพี่น้องผักติ้ว ต้องใส่ผักติ้วครับ ต้มปลาข่อต้องใส่ผักติ้วหน่อยมันแซ่บครับพี่น้อง นี่ มันยุบจักหน่อยเราก็จัดการเลยครับ มันสิมุ่นครับ จัดไปครับพี่น้อง ใบเนียมครับใบบักใหญ่เลย ร่อนให้มันอ่อนๆครับมันหอม หอมใบเตยออกมาเลย ใบเนียมครับ ทั้งบ้านเอิ้นใบอมนะครับ ใส่ น้ำแก้คาวครับมันสิหอม สำหรับคนมักนะครับคนบ่มักก็บ่ต้องใส่อะไรครับ มันสิหอมเหงื่อเฮาก็สิออกมาแบบกลิ่นบ่เหม็นเหงื่อหอมเลยเด้ครับ หอมบ่ครับหอมขนาดนี้ มันให้มันยุบจังซี่ดอกมันหอม เริ่มหอม หอมแล้ว
ที่รักอย่าไปเชื่อเขานะ ถามและยุแย่ทำไม พูดได้แล้วพูดได้พูดดีนะ พูดได้พูดได้พูดดี พูดแบบนี้แล้วต้องการอะไร พูดจริงนะแต่ปากนะ
ใส่ ใส่เลยนะครับ
แต่ปาก พูดไม่ดีแต่ปากจะมีสี ใครนะจะปากไม่ดี ใครนะจะปากไม่ดี ใครพูด มันไม่จริง ไม่จริง
หอมหวน กลิ่นปากเขาก็สิเป็นกลิ่นอันนี้แหละครับ กลิ่นใบอันนี้แหละ ใบเนียมนี่แหละ เริ่มแล้ว เริ่มหอมแล้ว เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วครับพี่น้อง
ที่รักอย่าไปเชื่อเขานะ
ซิมมันก็ได้ครับ
เชื่อเขา มือที่สามนะยุแย่ทำไม พูดได้แล้วพูดได้พูดดีนะ พูดได้แล้วพูดได้พูดดี พูดแบบนี้แล้วต้องการอะไร พูดจริงนะแต่ปากนะ
โอ้ ฮ้อน <laughs> โอ้ ต้มปลาข่อใส่ผักติ้วครับ ได้ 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 โอ้ ใส่เกลืออีกหน่อย ได้เลย เอาเกลือมาใส่ครับ เกลือเด้อ เกลือ แต่มันสิบอระบือ บอระบือนี่คือเค็มเด้อครับ บอระบือเขาเฮ็ดเกลือนะครับ สารคาม เอา ได้แล้ว พักไว้ก่อน ลองใบเนียมมันครับ เฮาสิใส่ผักกะแยงพร้อมเด้อครับ ผักกะแยงหอมๆ ผักติ้วเฮาเหลือบักหลายครับ เก็บนำทางครับ ยามเลิกงานเลิกการมา ที่มันก็นะ โอ้ ออกไวแต่ว่า กลิ่นหอม แซ่บ จัดไป มาแล้วครับ
สูง 175 ปีใหม่ไปตามมา สูง 175
แล้วครับ
หนัก 75 มีเมียแล้ว
รูบะ รูบะ
แต่เราประกาศเสียงสิ ผ่านไม่ผ่านบอกมาพร้อมเหตุผลครับ 4221945
กลางครับ
024411023
นี่นะครับ สาว
และไลน์แชทนะครับ
มาจาก
ขอบคุณแอนตาซินเยล
เวียดนามครับ
อาหารจุกเสียดแน่นท้อง
แว่นตำปลองตึมไร
มีอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรด
กินเป็นปลาเป็นบ่ครับ
แอนตาซินเยล แอนตาซินเยล ยาลดกรดและ
ซิมครับ ซิม FC นะครับ
ซิมบ่ทันได้ค่ะ มันฮ้อนค่ะ
โอ้
รอสักครู่
เมียงสลันบอง
เมียงสลันบอง
สนับสนุนโดย
เนียงบอง
เนียงบอง นองเบียง
เนียงบอ
เนียงอยู่
ว้าย
แอนตาซินเยล
นี่ต้มปลาข่อนะครับ ขนาดเท่าครับ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว
ขนาด
ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ต้มใส่ผักติ้วครับ สุกแล้ว ชิมถ้วยเอฟซีนะครับ
ติ้ว
ติ้ว หมุน หมุนติ้ว โอ้
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด
อันที่ผสมใบเนียมล่ะครับ
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
นักชิมของเฮามื้อนี้เอามาก็ได้ชิมแซ่บๆ นัวๆ นะครับ
กรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
มันฮ้อนอยู่ค่ะ
แอนตาซินเยล
เป็นไงครับ
นัว ใส่ผงชูรสเป็น
เขาเอียบแล้ว
อ๋อ
ไอ้เอามาทากระเทียมซื่อ นี่มาทากระเทียมครับ
หอมกลิ่นเลมอน ถูกหลักอนามัย
มีไบต์ มีประหยัด
แค่เทผสมน้ำง่ายๆ ได้มากกว่า 7 เท่า
ขนาด 250 กรัม ผสมน้ำได้จริง 2,000 มิลลิลิตร ขนาด 1 กิโลกรัม ผสมน้ำใช้ได้จริง 7,000 มิลลิลิตร มีไบต์ ใช้ง่าย ล้างง่าย สะอาด
กล้องมาตรฐานครับ แบบโดรนครับ
น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดกึ่งสำเร็จรูปมีไบต์ โทรสั่งไปใช้มีไบต์ที่ 091 994
ปลาบู่บ่ได้พ้อหลายปีแล้วครับ
ต้องมีทุกบ้าน รันโฟ ใช้ชุบใช้แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังหรือเมล็ดพันธุ์พืช รันโฟใช้ทากิ่งชำกิ่งกอ
ยอด ปลาเก๋าภาคอีสานนะครับพี่น้อง ปลาเก๋า
ทุกชนิด
เนี่ย นี่คือปลาเก๋านะครับ
ชุบหรือแช่ท่อน
เก๋าน้ำจืด
ยามรัก สนุกสุขนักแม้ช่างหวานชื่น หวานก็อยากจะอม ขมก็อยากจะกลืน สนุกฉ่ำชื่นในทุกเวลา ยามรัก ถอยไป